เลเซียเองก็ถูกหลอกไปทำงานที่เมียนมาด้วยเช่นกัน ซึ่งทางการมาเลเซียนะคะก็ได้ประสานขอความร่วมมือกับทางการไทยค่ะในการวางแนวทางป้องกันและช่วยเหลือพลเมืองของมาเลเซียที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกไปทำงานที่เมียนมาค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ดาโตโจจีเซโมเอลเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยพร้อมกับคณะนะคะก็ได้เข้าหารือร่วมกับผู้แทนจากหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตากค่ะก็จะมีทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรแล้วก็ฝ่ายปกครอง ประเด็นในการหารือที่สำคัญเนี่ยคือทางการมาเลเซียค่ะได้มีการประสานขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยในการหาแนวทางช่วยเหลือพลเมืองของมาเลเซียที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกจากขบวนการค้ามนุษย์ให้ไปทำงานในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่แนวชายแดนของจังหวัดตากนะคะซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยเองก็ยืนยันค่ะที่ผ่านมาเนี่ยมีการปฏิบัติงานกันอย่างเข้มงวดในการป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและการลักลอบออกพื้นที่แนวชายแดนของไทย อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ของไทยเองนะคะก็ได้ขอให้ทางการมาเลเซียเนี่ยไปประชาสัมพันธ์ไปสร้างความเข้าใจกับพี่น้องพลเมืองชาวมาเลเซีย ให้ใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาถึงการถูกชักชวนให้ไปทำงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ คือให้พิจารณาให้ดีว่า ควรจะไปหรือไม่ควรจะไปและควรจะประสานงานผ่านทางทางการของประเทศนั้นๆด้วยเพื่อไม่ให้ถูกหลอกจากขบวนการค้ามนุษย์ ส่วนทางด้านทางการไทยเองตอนนี้ก็พร้อมประสานความช่วยเหลือทางการมาเลเซียอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำการช่วยเหลือพลเมืองชาวมาเลเซียด้วยเช่นกันค่ะ